สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการหนูช่วยได้นะคะ รายการของคนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจวัยอิสระค่ะ ไม่ว่าจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพกายใจมีอะไรอยากจะปรึกษาคุณหมอนะคะ สามารถฝากคำถามมาให้กับทิวลิปและทิวลิปก็จะมาปรึกษาคุณหมอผู้เชี่ยวชาญมาให้นะคะ ในวันนี้ค่ะทิวลิปยังอยู่กับพี่นกและก็คุณหมออุ้ยอ้ายอีกเช่นเคยค่ะ สวัสดีค่ะพี่นก สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ คิดถึงจังเลยไม่ได้เจอกันตั้งแต่เมื่อวาน
<laughs> ตั้งแต่เมื่อวาน
ตั้งแต่เมื่อวาน
คิดถึงแล้ว
คือผมเนี่ยมีความหวังว่าจะได้เจอผู้ชมทุกวัน
ค่ะ
นะครับ ถ้าเป็นภาษา แบบออนไลน์ก็คิดถึงทุกคน
ตลอดเวลา
ทุกคนนะตั้งแต่ <laughs> สมัยนี้เรียกนี้นะ
ค่ะ
สมัยพี่จัดรายการใหม่ๆก็จะเป็นท่านผู้ชม
ใช่
สมัยนี้ก็เรียกทุกคน
ทุกคนอย่างนี้วัยรุ่นวัยรุ่น
ทุกคนนะ ทุกคนตามมานะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
จ้า สวัสดีค่ะทุกคนนี่
อะไรอย่างเงี้ย คืออันนี้ก็เป็นการร่วมสมัย
ใช่ค่ะ
นะครับเช่นเดียวกับเรื่องของแพทย์แผนไทยที่เราจะคุยกันวันนี้
ค่ะ
หมอโฉบเขาจะคุยมาก่อนเราแล้วแต่วันนี้เรามาเนี่ยก็จะมาแบบนอกทางการ
อืม
นอกวิชาการที่มันดูแบบหมอโฉบเขาเก่งไง
ใช่
เก่งนะผมก็ต้องยอมเขาละเขาเป็นอาจารย์นี่ใช่ไหมแต่เราอ่ะก็ต้องบอกว่าแปรรูปมาให้ท่านผู้ชมนะครับเข้าใจง่ายๆแปรรูปมาเข้าใจง่าย
ใช่ เป็นภาษาเข้าใจง่ายๆมากขึ้น
ง่ายขึ้นเพราะว่าเพิ่งตื่นมาเนี่ยหรือว่าบางคนอาจจะกำลังจะออกไปออกกำลังกายก็เตือนง่ายๆฮะ ท่านที่ มี อาหารจะต้องทานก่อนอาหารยาทานก่อนอาหารยาทานอาหาร
อืม
ผมว่าทานซะตอนที่ก่อนออกกำลังกายนี่ดีกว่านะ
อืม
จะได้ไม่ลืมใช่ไหมหมอ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมตื่นมาปุ๊บใครมียาก่อนอาหารใครมียาประจำตัวเอาทานกันตอนนี้ก่อนเลยนะดูรายการผมแล้วผมจะเตือนให้ทาน
เป็นการเตือนให้ท่าน
ยาประจำตัวก่อน โอ้ทุกคนจะมีไง มียังมียาประจำตัวยัง
คือไม่มีค่ะ
เชยมากเชยมาก คุณหมออุ้ยอ้ายมียัง
เอ่อมีเป็นบางครั้งค่ะ
บางครั้ง
ใช่
แล้วคุณพ่อคุณแม่ทานยาประจำตัวมีไหมมียาประจำตัวไหม
มีค่ะ
คุณพ่อทานยาอะไร
คุณพ่อคุณแม่ยังไม่มีแต่ว่ามีคุณตาค่ะ
คุณตาทานอะไร
ใช่โอ้เบาหวานความดันไขมันไตใช่ค่ะกวาดเรียบ
กวาดเรียบเลย
โอ้โหเหมาหมด
ก็จะมียาประจำตัวทั้งทุกคนนะครับทุกคนอยู่ไหนแบบรุ่นทุกคนนะที่กินยาตอนเช้า ทานตอนนี้เราไม่ต้องกังวลใจว่าทำไมเราถึงต้องทานยา
อืม
เราทานยาดีกว่า เราไม่ต้องทานยาเอ๊ะมันยังไง
เอ๊ะ ไม่ทานยาหมายถึงว่าถ้าเป็นแล้วทานยาจะดีกว่า
คือเมื่อไหร่เราต้องทานยาแสดงว่าเรารู้ว่าเราเป็นอะไร แล้วเราก็ได้ดำเนินการรักษาด้วยการทานยา
อืม
สำหรับคนที่ไม่ได้ทานยาอย่าเพิ่งชะล่าใจคุณยังไม่รู้เลยว่าคุณเป็นอะไรบ้างหรือเปล่า
ค่ะ
เพียงแต่ว่ามันเป็นโรคอะไร
เป็นโรค
แล้วเราไม่รู้เราก็เลยไม่ได้ทานยาเพราะฉะนั้นคนที่ทานยาอย่าเพิ่งไปเครียด
อืม
คุณโชคดีแล้วที่คุณรู้เป็นโรคอะไรแล้วก็ทานยา
อ่าใช่
คุณตา รู้เป็นโรคเยอะแยะไปหมดก็ทานยาครบเห็นไหม
ใช่ค่ะ
ครบไหม
ครบค่ะ
นะ ต้องครบบางท่านนี่ทานไม่ครบไม่ยอมทาน
ใช่
ไม่ต้องกังวลนะครับทานยาแสดงว่าเรากำลังดำเนินการรักษาร่างกายเรารู้ว่าเราเป็นโรคอะไรเพราะนั้นแสดงว่าท่านได้ไปหาหมอไปตรวจหมอไปตรวจร่างกายมาแล้ว
ค่ะ ใช่
คนที่ไม่ได้ไปต่างหาก น่ากลัวนะเพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวที่ต้องทานยาจงดีใจที่ได้ทานยาเพราะได้ท่านได้ดำเนินการดูแลตัวเองแล้วครับ
อืม
นะ
ใช่ ก็คือทานยาตามแพทย์สั่งแหละคุณเป็นความดันเป็นอะไรแพทย์ให้ทานยาเท่าไหร่กี่โดสก็คือสม่ำเสมอจะดีกว่า
คือการรักษาก็แล้วแต่ขั้นตอน ยาแผนตะวันออก ยาแผนตะวันตก
อืม
ขึ้นอยู่กับคุณจะเลือกวิธีการรักษาอย่างคุณหมออุ้ยอ้ายเป็นแพทย์แผนไทยที่เป็นแผนไทยประยุกต์
ค่ะ
เรียนร่วมกับแผนตะวันออก
อืม
คุณง่ายๆว่าเรียนร่วมกับแผนปัจจุบัน นะวิธีการ บางวิชาที่เราเรียนก็เป็นวิชาเดียวกับที่เรียนกับแพทย์แผนปัจจุบัน
อืม
อืม
ใช่ไหมครับเพราะนั้นเนี่ยการทำงานร่วมกันในรูปแบบของการวินิจฉัยและการรักษาใกล้เคียงกัน
อืม
ผลของเราไม่ได้สนใจว่าคุณกินยาอะไร แต่ผมสนใจว่าคุณหายหรือเปล่า
อ่า ใช่อันนี้คือสำคัญที่สุดการดูแลตัวเองเนาะเพราะฉะนั้นรายการนี้เนี่ยเดี๋ยวนำสาระดีๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพมาฝากในทุกวันแน่นอน
นะครับ มีคำถามอะไรจากรุ่นใหญ่ไฟกระพริบ
มีค่ะวันนี้เนี่ยมาคุยกันในเรื่องของปัสสาวะขัด
อืม
หลายๆท่านนี่พบเจอประสบปัญหานี้อยู่
คนจบแต่ละคนจะมีความชำนาญที่ไม่เหมือนกันถูกไหมบางคนทำงานเรื่องการหัตถการในการที่จะ จัดกล้ามเนื้อจัดเส้นเอ็นจัดกระดูก บางคนชำนาญที่จะวินิจฉัยบางคนชำนาญที่จะใช้การวางยาการวางยาเนี่ยเขาหมายถึงการจัดยา
วางยาสลบ โอ้ย
การจัดยาให้คุณทานเป็นคำโบราณเขาเรียกว่าการวางยาคือการจัดยาให้คุณทานทำไมก็ถึงเรียกว่าการวางยาเพราะว่าการรักษาพยาบาลเนี่ย ใน แพทย์แผนไทยเนี่ย เราจะหาจุดกำเนิดของโรค
อืม
แล้วก็ไปดักมันเอาไว้
ค่ะ
ไปไล่มันออกไปล้อมไม่ให้มันเกิดเพราะงั้นการที่เราจะรักษามันจะมีลำดับการ
อืม
ใช่ไหม มีอะไรบ้างรู้
ร้อง
ล้อมใช่ไหมไม่ให้มันเกิด
ใช่
ลุกมันรักษาแล้วก็ล้อมเพราะฉะนั้น วิธีการทำแบบนี้คือการวางแผน มันคือการวางยาตามแผนการรักษา เขาจึงเรียกว่าเป็นการวางยา วางแผนการรักษา
วางยามาจากวางแผนที่หรือฟังตอนแรกก็คิดว่าวางยาสลบ
เราก็ใช้อย่างนั้นเหมือนกันไงคือ วางยาสลบก็คือเอายาสลบให้คุณกินใช่ไหม
วางแผนให้สลบ
เพราะงั้นเนี่ยเวลาศัพท์ทางการแพทย์แผนไทยเขาจะเรียกว่าการจัดยาให้คนไข้ตามแผนการรักษาเนี่ยคือการวางยา
ค่ะ อืม
อืม
แล้วเมื่อคุณวางยาผิดเนี่ย ผิดวินิจฉัยผิดวางยาผิดเขามีโทษด้วยนะ
โทษ
ใช่
ลงโทษหรือว่ามีโทษ
มีโทษ สำหรับแพทย์แผนไทยในการวางยาผิด
ยังไงคะ
พอจำได้ไหม
หมอโดนลงโทษยังไงบ้าง
หมายถึงลงโทษไม่ใช่เรื่องลงโทษค่ะจริงๆมีโทษก็คืออาจจะมีโทษต่อคนไข้เองใช่แบบ
อืม
บางที อ่าตัวยาที่เราจ่ายไปอะค่ะอาจจะไม่เหมาะกับคนไข้แล้วอาจจะมีแบบ ปกติแล้วค่ะการจ่ายยาใช่ไหมคะถ้าเป็นยาปรุงเฉพาะรายเองอะค่ะเขาก็จะมาปรับยาตลอดว่าแบบเออตัวนี้แบบไม่เหมาะกับคนไข้นะเดี๋ยวจะเอาออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นสมุนไพรตัวอื่นใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นสำคัญมากการวางยาเรื่องสำคัญมากๆเมื่อกี้เราคุยกันถึงเรื่องการ
ปัสสาวะ
แต่ว่าค่ะ ใช่
เรื่องปัสสาวะ เราจะไม่แนะนำยา แต่เราจะแนะนำสมุนไพรที่เรากินอยู่เป็นประจำเนี่ย
ค่ะ
แล้วมันมีผล กับการช่วยปัสสาวะดีกว่าเพราะถ้าคุณเป็นปัสสาวะขัดเนี่ย
อืม
ถ้าเกิดจากโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบผมต้องไปดูต้นตอว่าคุณปัสสาวะขัดเพราะอะไร
อืม
คุณปัสสาวะขัดเพราะว่ากระเพาะปัสสาวะอักเสบ
อืม
หรือปัสสาวะขัดปัสสาวะน้อยเพราะคุณกินน้ำน้อย
ค่ะ
หรือคุณ ถูกไหมมัน
ใช่
มีหลายหรือคุณมีความผิดปกติจากไต
ต่อมลูกหมากโต
มันได้ทั้งนั้น
ได้หมด
มีนิ่วในไต
ค่ะ
อยู่ในกระเพาะปัสสาวะ
นิ่วในกระเพาะปัสสาวะโอ้โหมันมีหลากหลายเลยถ้าเรายังไม่รู้แค่เรารู้สึกว่าฉันกลัวว่าฉันจะเป็นเพราะฉันทานน้ำน้อยหรืออะไรก็ตามแต่
ใช่
มันก็มีอาหารสมุนไพรที่เป็นอาหารแล้วช่วยในการขับปัสสาวะลองอย่างนี้ก่อน
อืม
ดีกว่าไหม
ดีค่ะ
ดีกว่า
อ่ะอย่างนั้นเราจะลองทานอะไรกันดีครับหมอ
อืมเอาอีกแล้วน้องกระเจี๊ยบแดงของเรานะคะตัวนี้
เป็นนางเอกนะเนี่ย
ใช่ นอกจากจะช่วยลดความดันแล้วนะคะก็ยังช่วยขับปัสสาวะได้ดีอีกด้วยค่ะใช่มีหลากหลายตัวนะคะในทางการแพทย์แผนไทยจริงๆจะเป็นเรื่องของรสเปรี้ยวใช่ที่ช่วยขับน้ำขับปัสสาวะค่ะจริงๆก็ต้องดูว่าคนไข้เขามีปัญหาเรื่องไหนเรื่องแบบว่า ปัสสาวะติดขัดหรือว่าปัสสาวะแสบขัด หรือว่าแบบปัสสาวะไม่คล่องอะไรประมาณนี้ค่ะก็ต้องดูว่ามีการติดเชื้อไหมโดยปกติแล้วถ้าในทางการแพทย์แผนไทยนะคะถ้ามีการติดเชื้ออย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะส่งต่อไปทางแผนปัจจุบันใช่เขาจะไม่ให้แนะนำในการรักษาในทางแผนไทยเพราะว่ามันต้องเกี่ยวกับยาปฏิชีวนะยาฆ่าเชื้อใช่ค่ะส่วนใหญ่ถ้าเป็นที่รักษาในทางแผนไทยได้ก็จะเป็นปัสสาวะขัดหรือว่าปัสสาวะรู้สึกว่าปัสสาวะไม่สุดปัสสาวะกระปิดกระปอยอะไรค่ะ
อืม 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 ค่ะ
ในวัยผู้สูงอายุเองนะคะแบบปัญหานี้ก็เป็นปัญหาที่พบได้บ่อย
อืมค่ะ
ใช่เพราะว่าพออายุมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะร่างกายเราก็เริ่มเสื่อมถอยลงเนาะ
อืม
ทำให้ ลมหรือว่าไฟในร่างกายเงี้ยลมมันเดินไม่ได้ไม่สะดวกใช่ เราอาจจะแนะนำเป็นการทานสมุนไพรที่ช่วยเรื่องขับลมกระจายลมใช่
คุณหมอพูดมาหนึ่งอย่างละเรื่องของกระเจี๊ยบแดงไม่ใช่กระเจี๊ยบเขียวที่เอาไว้ย่างตอนกินบุฟเฟ่ต์ใช่ไหมคะคนละอย่างกัน
ประมาณนี้ค่ะ กระเจี๊ยบ ไม่ใช่ ใช่ค่ะคนละอย่างกันตัวนี้
<laughs> คนละอย่าง
จะเป็นกระเจี๊ยบแดงที่ชงเป็นเครื่องดื่มอย่างเช่นชากระเจี๊ยบอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าในสมุนไพรไทยก็จะมีหลายตัวอย่างเช่น
ค่ะ อืม
หญ้าหนวดแมวอะไรเงี้ยค่ะที่ช่วยเรื่องการขับปัสสาวะได้ด้วยเหมือนกันใช
ย่าหนวดแมว
่
ไม่เคยได้ยินคำว่าย่าหนวดแมวมัน
อืม
ง่ายนิดเดียว
เหมือนหนวดแมว
ปกติใช้มือถือทำอะไรบ้าง
ใช้มือถือคุยกับพี่นกค่ะ
คุณลองกดเข้าไปใน Google แล้วดูว่าสมุนไพรที่ช่วยขับปัสสาวะ
อ่ะเดี๋ยวทิวลอง search เลย
จะมีขึ้นมาก็อย่างเดิมเหมือนเมื่อวานนี้เล่าตะไคร้
อืม
ใช่ไหม
ใช่
ใบเต
ใบเตยใช่
ยใช่ไหม มีเยอะเลยใช่ไหม
ดอกคำฝอย
ดอกคำฝอยบำรุง
ใช่
อ่
เลือดด้วย
ใช่ ดอกคำฝอยจะเน้นไปทางบำรุงเลือด
า
บำรุงเลือด
ลมใช่ค่ะ
ทีนี้แล้วมีอะไรอีก
มีน้ำตะไคร้ที่พูดไป
ใช
กระเจี๊ยบแดงแห้ง
่ อืม
เห็นไหมบางทีเราก็น่าจะใช้มือถือได้บ้างนะครับในบ้างได้บ้างไม่ต้องไปซีเรียสกันมากนะครับเพราะส่วนใหญ่จะใช้แบบสร้างแรงดันให้ความดันสูงสักนั้นเองเราลองมาเอาโทรศัพท์หาข้อมูลได้ง่ายๆพื้นฐานสสม.หรือสาธารณสุขมูลฐานลองหาคำนี้ก็ได้ฮะเพราะในสสม.หรือสาธารณสุขมูลฐานเนี่ยเป็นข้อมูลการใช้สมุนไพรที่กระทรวงสาธารณสุขอยากจะเผยแพร่ให้พี่น้องประชาชนคนไทยรับรู้ข้อมูลเบื้องต้นเขาจึงเรียกว่าสาธารณสุขมูล
ใช่
หมุน
ฐานคือข้อมูลพื้นฐาน
มูลฐาน
ใช
นั่นเอ่ง
จริงๆแล้วโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยสามารถ search หาข้อมูลค้นหาข้อมูลได้ง่ายๆเลย
แต่
แต่
ข้อมูลเหล่านั้นควรจะมาจากกรมการแพทย์แผนไทยกระทรวงสาธารณสุข
ใช่ ถ้าเกิดว่าใครที่หาค้นหาไม่เจอนะคะว่าเป็นหน้าเว็บไซต์ไหนเนี่ยให้ทักเพจหนูช่วยได้หรือว่าเข้าไลน์กลุ่มหนูช่วยได้มาก็ได้นะคะเดี๋ยวที่เดี๋ยวจะส่งให้นะคะหรือว่าในเพจเนี่ยที่จะทำวิธีสอนวิธีการค้นหาข้อมูลใน Google ในอินเทอร์เน็ตก็ได้ค่ะว่าหาข้อมูลยังไงนะเราไปหาข้อมูลด้านสมุนไพรหรือการดูแลตัวเองยังไงบ้างทักมาหาทิวลิปค่ะ อ่ะเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของสมุนไพรที่ช่วยขับปัสสาวะมีกระเจี๊ยบและมีอะไรอีกนะดอกคำฝอยมีอะไรอีกไหมคะคุณหมอ
เยอะแยะเลย
เยอะแยะเต็มไปหมดไปหาเอา
ขับปัสสาวะนี่เยอะมากคือขับปัสสาวะเนี่ย ต้องบอกว่า ยาไทยที่ขับปัสสาวะเนี่ย ค่อนข้างดีและมีผล คือถ้าคุณกินน้ำตะไคร้แท้ๆนะต้มเองนะ เอาตะไคร้มาสัก3ต้มใส่หม้อเอาน้ำสักครึ่งหม้อท่วมต้มไปสัก 15-20 นาทีเอาน้ำออกมาจะผสมน้ำผึ้งผสมโซดาทานเนี่ย
สดชื่นเลย
ไม่นานนักอ่ะ คือในวันนั้นอ่ะ
ปวดฉี่เลย
ฉี่ออกแน่ๆ
ฉี่จะคล่องเลย
คราวนี้พอฉี่ออกมาเนี่ยเราควรไหมที่จะดูฉี่ของเราใช่ไหม
สีของ สิ่งที่เราขับถ่ายออกมา
ไม่ใช่แค่สี
กลิ่นฟองไหม
ถามเขาก่อนไหมหรือจะตอบเอง
เดาอยากเดาเหมือนให้คุณหมอลุ้นๆว่าทิวจะเดาถูกสักคำหนึ่งไหมอ่ะ
ดูอะไรบ้างครับหมอวิไอดูปัสสาวะ
ค่ะ ก็ดูสีค่ะดูว่ามีฟองหรือว่ามีตะกอนไหมใช่ค่ะหรือว่าสิ่งที่ผิดปกติอื่นๆอย่างเช่นมีอะไรหลุดออกมาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรหลุดคะคุณหมอ
อย่างเช่นบางคนที่เป็นนิ่ว
นิ่วไง
นิ่วหลุดออก่มา
ใช
ใช่ครับตะกอนนิ่ว
ใช่
จากท่อปัสสาวะเลย
หลุดออกมา
ใช่ค่ะ
หรือบางทีปัสสาวะที่ขุ่น
ค่ะ
ข้น เป็นละอองละอองอันนั้นก็เกิดจากการแตกของนิ่วก็ได้เหมือนกันนะ เพราะงั้นเนี่ยเวลาเราเป็นในเบื้องต้นเนี่ยมันยังไม่จับตัวมากอ่ะแล้วเราทานอะไรที่มันขับปัสสาวะทานน้ำเยอะขับปัสสาวะมันก็สามารถหลุดมาเองได้ด้วยตามธรรมชาติ ถูกไหมหมอ
ใช่ค่ะ
แล้วนอกจากนั้นดูอะไรอีกครับ
ดูลักษณะสีค่ะแบบว่าสีมันแบบเหลืองส้มแดงไหมก็จะเป็นส่วนของแบบอันตรายเหมือนกันเกี่ยวกับกระเพาะปัสสาวะเองหรือว่าเกี่ยวกับไต
เอาสมมติมันเหลืองเข้มอย่างเงี้ยมันบ่งบอกอะไร
เหลืองเข้มอาจจะทานน้ำน้อยค่ะ เราต้องกลับมาดูตัวเองด้วยว่าหนึ่งเราทานน้ำน้อยไหม แล้วการทานน้ำของเราคือเราทานแบบไหนเราดื่มน้ำแบบดื่มดื่มดื่มทีละเยอะๆอย่างนี้ก็ไม่ควรค่ะเราค่อยๆจิบค่อยๆจิบระหว่างวันใช่
แล้วถ้ามันส้มล่ะ
โหบอนส้มก็อาจจะเริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับการกรองหรือเปล่า
การกรอง
มี ใช่การกรองของไตเองหรือว่ากระเพาะปัสสาวะอันเนี้ยค่ะเราต้องดูว่ามีอาการอื่นอีกไหมนอกจากปัสสาวะขัดมีแสบขัดหรือเปล่ามีรู้สึกว่าปวดหน่วงๆที่ท้องไหม ใช่ค่ะถ้ามีอาการแสบขัดหรือว่าปวดหน่วงๆอันนี้ค่ะควรจะไปพบคุณหมอนะคะเพื่อวินิจฉัยตรวจดูอีกทีว่าเกิดจากอะไรเชื้อแบคทีเรียหรือว่านิ่วหรือว่าแค่ดื่มน้ำน้อยแล้วก็เพาะปัสสาวะอักเสบ
หรือพูดง่ายๆว่าถ้ามันสีเข้มหรือมีตะกอนเป็นเศษ ฝอยๆแดงๆเหมือนเลือดอันเนี้ยก็ต้องรีบไปพบแพทย์
อันตรายเลย
แสดงว่าอาจจะมีอาการอักเสบรุนแรง
อืม
มีเลือดไหล
อืม
นะครับในกระเพาะปัสสาวะอันนี้อันตรายนะบอกก่อนว่าอันตรายหรือบางทีเนี่ย เราปัสสาวะขัดแสบแล้วมันมีเป็นขุ่นๆเส้นๆสายๆออกมาผสมอยู่ในปัสสาวะมันอาจจะเป็นหนอง
โอ้
อืม
ซึ่งอันนั้นก็อาจจะการติดเชื้อ ถูกไหมฮะ
ใช่มาก
ซึ่งทุกอย่างควรไปพบแพทย์ครับ
อันตรายนะคะรวมถึงโรคต่างๆด้วยเนาะที่หมอเราพูด
เพราะฉะนั้นเวลาเราปัสสาวะขัดหรืออะไรผิดปกติสังเกตมานิดหนึ่ง สังเกตมานิดหนึ่งว่ามันรูปทรงยังไงนะอย่าเพิ่งไปรีบกดทิ้งนะรีบดูสักนิดหนึ่งก่อนดูสักนิดหนึ่งก่อนรีบกดทิ้ง
ค่ะ <laughs> ไม่ เพราะปัสสาวะก็คือสะท้อนของการเจ็บป่วยของร่างกายของเรา
ก็มันมาจากตรงไหนอ่ะ ปัสสาวะขัดมาจากกระเพาะปัสสาวะ กระเพาะปัสสาวะมาจากไหนมาจากไต
อ่า
ไตมากระเพาะปัสสาวะใช่ไหมแล้วกระเพาะปัสสาวะก็จะผ่านระบบของท่อปัสสาวะ
ใช่ค่ะ อ่า
ในระหว่างนั้นเป็นแผลก็ย่อมมีเศษเลือดในระหว่างเส้นทางนี้มีการอักเสบย่อมมีหนอง
อ๋อ
เมื่อมันข้นกรองไม่ดีน้ำน้อยมันย่อมเหลืองแก่ ถ้ามีความผิดปกติมีเลือดไปผสมสีย่อมเพี้ยนเหมือนผสมเลือดไปมันสังเกตง่ายฮะแต่เราลืมสังเกตกันไป <laughs> ไม่ค่อยได้สังเกตเลยฉี่เสร็จก็กดเลย
แล้วปัสสาวะแบบไหนถึงจะเป็นการบอกว่าสุขภาพดีคะ
ใช่ไหม
อืมก็ดูจากสีค่ะดูสีไม่มีแบบว่าสีไม่เข้มมากหรือว่าไม่อ่อนเกินไปสีเหลืองก็คือปกติค่ะหรือว่าขึ้นสีเหลืองแต่ละเฟสเนี้ยค่ะก็จะขึ้นอยู่กับการทานน้ำของเราด้วยใช่
หนึ่งการทานน้ำ
อืม
สองการทานอาหารจะสังเกตได้ว่าถ้าคุณกินสตอ เยอะๆฉี่ก็จะมีกลิ่นสตอ
แต่จะไม่เขียวออกมาใช่ไหม
ใช่
แต่
<laughs>
ในปัสสาวะก็จะมีส่วนผสมของประเภทอะไรอะสตอมีส่วนผสมอะไรล่ะก็จะเป็นเรื่องของกำมะถันไหม
อืม
มีกลิ่นของส
อืม
อ๋อสตอมีกรรมฐานมันถึงกลิ่นแรง
ตอ มีกลิ่นออกมาใช่ไหม
อืม
คุณทานกาแฟเยอะฉี่ก็จะมีกลิ่นกาแฟผสมมาสังเกตไหมแสดงว่านั่นหมายถึงว่ามันสัมพันธ์กับของกินด้วยอย่าเพิ่งไปตกอกตกใจนะเอาเป็นว่าถ้าคุณอยากรู้แล้วก็คุณอยากจะไปหาหมออุ้ยอ้ายผม
อืม
จะ
แนะนำครับตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขเขาจัดงาน เอารวบรวมเอาผลิตภัณฑ์สมุนไพรดีเด่นนะครับที่เขาคัดเลือกมาแล้วว่าถูกต้อง นะครับมาตรฐานได้รับรางวัลจากกรมการแพทย์แผนไทยเนี่ยมารวมเพื่อให้ความรู้ประชาชนนะครับให้รู้จักกันว่าสมุนไพรนั้นมันทำอะไรได้บ้างมีหมอมีเภสัชกรประจำนะครับหมออุ้ยอ้ายก็ประจำคอยแนะนำให้ความรู้เรื่องของการใช้สมุนไพรและหัตถการในการบรรเทาอาการอยู่ที่ศูนย์การค้าพาราไดซ์พาร์คชั้น 3 ชื่อว่าตลาดนัดสมุนไพรพรีเมียม รวมเอาผลิตภัณฑ์ที่ได้รับรางวัลดีเด่นผลิตภัณฑ์สมุนไพรดีเด่นของกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขมารวมไว้แล้วก็ให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนะฮะแต่ถ้า อยากจะ ถามอยากจะปรึกษา กับทิวลิปโดยตรงแล้วทิวลิปจะไปเอาคุณหมอเก่งๆมาช่วยตอบก็คือไปที่
กลุ่มหนูช่วยได้นะคะ เป็นไลน์กลุ่มหนูช่วยได้ค่ะ ซึ่งสามารถสแกน QR code ที่ขึ้นด้านหน้านี้ได้เลยนะคะ เข้ามาเนี่ยก็จะมีเป็นไลน์กลุ่มที่เพื่อนๆคอยทักทายกันสามารถส่งสวัสดีตอนเช้า สวัสดีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ทักทายทิวลิปได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถส่งคำถามกันเข้ามาได้ว่า มีอาการอย่างนั้นอย่างนี้มีความกังวลไม่สบายใจอะไรนะคะสามารถถามเข้ามาได้และทิวลิปเนี่ยจะนำคำตอบจากคุณหมอจากผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาให้กับทุกๆท่านเองค่ะ ค่ะตอนนี้ก็เรียกได้ว่าจบครบถ้วนเนาะในเรื่องของการดูแลตัวเองนะคะ ปัสสาวะขัดเนี่ยก็แนะนำในเรื่องของสมุนไพรที่ช่วยทำให้ปัสสาวะอาจจะได้คล่องขึ้น แต่ถ้าใครที่มีโรคอะไรที่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็คือให้คุณหมอเนี่ย ทำตามคำแนะนำของคุณหมอจะปลอดภัยมากที่สุดนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะมาเจอกันในไลน์กลุ่มแล้วก็ Facebook หนูช่วยได้ค่ะ ตอนนี้นะคะทั้งทิวลิปพี่นกแล้วก็คุณหมออุ้ยอ้ายขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สุขภาพแข็งแรงครับ